หมาล่ามิ้งย่างผักและลูกชิ้นไม้ละสิบบาทเนื้อสัตว์เครื่องในไม้ละห้าสิบถ้าย่างมะเขือลูกละห้าสิบอร่อยมากบอกว่ามันเหมือนเนื้อไก่แต่ว่ามันของเขาบอกคุณเป็นเซียนคือรสชาติหมาล่าเข็มข้นเหมือนกินขนมสวัสดีค่ะ ยินดีตลอดถือซองกัตังซีล่อีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เราก็มาแบบใกล้บ้านมากเลยก็ดูจากแบบมันมีสภาพเปิดเสื้อหือเสื้อชิวๆมาเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ก็คือมีร้านหมาล่าเปิดใหม่ซึ่งอยู่แถวบ้านกันตังทุกคนวันนี้ก็เลยพาพี่ตัวพี่หยีนะคะเด็กแก๊งของเราเนี่ยมากินด้วยกันนะคะซึ่งร้านนี้เนี่ยชื่อว่าร้านหนึ่งหมาล่าทุกคนความแตกต่างคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยที่ทาให้เราอยากรีวิวก็คือตอนที่แบบเขาสร้างร้านเราเห็นเลยว่า เป็นคนจีนแท้ๆทั้งทีมเลยวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยคือน,นำเข้ามาจากจีนเศษชวนของแท้แน่นอนซึ่งเขาบอกว่าต้นตำรับมาล่าของแท้ต้องมาจากเศษชวนเท่านั้นนะซึ่งที่นี่นะคะเขาก็มีความเชี่ยวชาญเพราะว่าเขาเปิดที่จีนเนี่ยเป็นสาขาสำหรับร้านมา่าอ่าเพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่เราได้กินเนี่ยก็คือจะเป็นวัตถุดิบอันเดียวกันกันกนกบที่เขาขายที่จีนเลยนะทุกคนซึ่งตอนนี้รางเขาก็เปิดเรียบร้อยใหญ่โตอลังการมากนี่คือแบบจากบ้านเรามาประมาณกี่นาที หนึ่งถึงสองนาทีจากบ้านเราเราก็เลยต้องมาชิมโอ้โหเปิดใหญ่โตขนาดนี้คือต้องกล้าเปิดมากเลยนะแสดงว่าเขาต้องค่อนข้างมั่นใจว่าของเขาอร่อยใช่กั้เขาจะแน่นอนแล้วทีนี้ได้มีโอกาสคือกับเจ้าของร้านเขาบอกว่าของทุกอย่างเน้นนำเข้ามาแม้แต่ก็อี่โคมไฟอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง อิมพอร์ตข้าจากจีนหมดเลยทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูความต้นตำหนับดีกว่าว่าเฮ้ยเนี่ยคือหมาล่านะจากประเทศจีนที่ยกมาถึงประเทศไทยได้อยู่ใกล้บ้านเรามากตื่นเต้นมากอะ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเป็นไงคะ่ะตอนนี้แค่หน้าร้านอิกก็มาถึงแล้วตืมเ<อ>มาก แบบว่าชอบดูกระจังแต่งหน้ามากคือแปลกใจมากคราวที่เราไลฟ์สดในแฟนเพจใช่ไหมลองแต่งหน้าเล่นๆลมั่วก็คือไม่ได้รู้เลยว่ายอดวิวเท่าไหร่จนอีกวันอะเข้ามาโทรมาบอกว่ามึงมึงรู้ไหมเนี่ยมึงแต่งหน้าเหมือนลิงแสมคนดูมึงเท่าไหร่เพื่อนบอกว่าแต่งหน้าเหมือนลิงแสมตรงไหนมันบอกว่าก็มึงแต่งหน้าเก็บแดงๆหน้าของขาลิงแสมคนดูเป็นล้า งงมากคือไลฟ์สดคนดูเป็นล้านอัวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำโปรดักต์ของเพื่อนสาวนะคะของคุณสอรอสไตนั่นเองค่ะกับคิ้วสะดุ้งสะดุ้งนะคะด้วยโปรดักต์สะดุ้งนั่นเองนะจ๊ะตัวนี้เป็นมาสคาร่าปัดคิ้วให้ขนมันฟูแบบใครที่ชอบลุคแบบพี่ดิวอลิซาาแม่ชมอะไรแบบนี้ที่คิดตั้งขึ้นมาตัวนี้คือใช้ดีมากไม่ต้องใช้แว็กใช้เจลเหมือนที่ห้ออื่นอันนี้คือปัดมาแล้วนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะปัดโชว์เพิ่มเติมว่ามันตั้งขนาดไหนคือจุ่มทีเดียวนะมาสคาร่าแบบนี้้้ยยปัดอนมาาง อันนี้คือมันปัดมาแล้วทีหนึง่งมันเลยแข็งคือมันหยุดทรงเลยด,ดูดิปัดปุ๊บคิวตั้งเลยเห็นไหมแค่นี้ง่ายมากก็คือฟูเลยึ้นึ้น,นสะดุ้งนะคะเนี่ยใครที่ชอบแบบคิวสะดุง้งสะดุ้งแบบนี้นะจัดเลยนะคะสะดุง้งเพราะว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเปิดตัวนะคะเหลือแค่390อบาทจากราคาเต็มอยู่ที่4 8 5บาทนะสนใจก็แอดไลน์แอดไปได้เลยนะคะแอดบริว t รซิสเตอร์มีแอดตรงนี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยเพราะว่าใช้ดีจริงๆคือล็อกคิวฟูตั้งทั้งวันอะตอนนี้ช่างแต่งหน้าทุกกกกกคคคนนนนแแแล้ว็็บบััสดงทุอเยืห มาใช้กันแล้วเพราะว่ามันใช้ง่ายและใช้ดีจริงลองซื้อมาใช้ดูนะโอ้โหนี่ทุกคนดูมอใหญ่มาก คือนี่พันแบบถ้วยซุปหมาล่าที่แบบหม้อใหญ่มากดูน้ําดิเขาบอกว่าน้ําข้นเนี่ยน้ามันเนี่ยทำมาจากวัวนะคือเจ้าของร้านต้องแจง้งเพราะเผือ่อบางคนเนี่ยไม่ทานวัวอ่ะก็ต้องรู้เลยว่าหมาล่าน้ําข้นเนี่ยจะเป็นวัวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมาล่าน้ําใสเนี่ยจะทามาจากพืชส่วนตัวนี้จะเป็นซุปชาบูสีขาวตัวนี้ก็จะทํามาจากกระดูกหมูแล้วก็กระดูกไก่กระดูกไก่แล้วที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือชอบตรงที่แบบเขาให้ข้อมูลร้านนะเพราะว่าปกติเราไม่เคยรู้เลยว่าซุปหมาล่าเนี่ยน้ำมันเนี่ยมาจากวัวนี่เป็นครั้ คนบางคนนะ่ะไม่ทานเนื้ออย่างเงี้ยนะคะก็จะได้สั่งเป็นซุปใสมา่าใสแทนก็คือที่เห็นตรงนี้เป็นอาคารทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเรามาแจ้งอีกทีนึงเนาะว่าแต่ละจานเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ะตอนนี้อยู่แล้วไม่ไหวมากว่าอะไรรู้ไหมอันนี้จากร้องรถติดมากเลยค่ะอม,มาชา้ามาชา้าแต่มาลาเดียวเองหิวมากวมากค่ะมาหาลงอาหารกันเลยนะคะ ก็มีแบ่งสีนะคะสีเขียวจะเป็นเนื้อวัวสีดำจะเป็นเนื้อแพะนะน้ำเงินก็จะเป็นเนื้อหมูแล้วก็อันนี้เขาบอก,กเปผิดเจอเขาเลยนะคะคือไส้เป็ดนะทุกคนซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนเลยดูเส้นอย่างเงี้ยขาวา่ามากเสือจะมีความนี้เสือร้องไห้ไม่เหยน,นะนกเสือร้องไห้ไมันก็จะเคี้ยวยากหน่อย,อยดิ <c oughs> หนูไม่ใช่เสือหนูเป็นเหยืออ่อตรงนี้หาเสืออยู่ใช่ไมหมคะแต่พี่ต้องชิมเพราะพี่ไปกิน ที่จีนมาละรสชาติจะต่างกันไหมใช่ใช่แต่ที่จีนกับที่ไทยรสชาติไม่เหมือนกันนะใช่ไม่เหมือนกันเพราะว่าตอนหนูไปกินที่จีนก็คือไม่เหมือนกันจริงๆแล้วก็ที่ไทยยังไม่เจอรสชาติที่มันเหมือนแบบต้นตำรับจีนจริงๆเพราะเรากินแต่ไม่เป็นแต่เราก็อยากชิมเราะว่าอร่อยมากีรสชาติจะต่างกไหมเข้มข้นเลยแซ่บมากหอมคะอันนี้หอมหอมจริงไม่คาวไม่คาวด้วยอร่อยอ่ะซุปอร่อยมาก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 ม กินคือขนมากนัวมากค่ะรเอันนี้ไม่เหมือนในเมืองไทยยังไม่เจอยังไม่เจอในเมืองไทยยังไม่เจอจริงๆใจอยู่ใกล้บ้านมากอะเป็นร้านประจำแน่นอนแล้วคนเยอะมากขนาดร้านต้เพิ่งเปิดตอนนี้คนเต็มเลยเขาบอกเพิ่งเปิดแล้วก็เปิดจากหเพิ่งเห็น่อยมากอันนี้คือได้ฟีลลิ่งเหมือนกินอยู่ที่จีนจริงๆสำหรับครอบครัวไหนนะคะที่แบบว่ามีเด็กหรือว่าใครที่ไม่ทานเผ็ดเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่านอกจากหม่าล่าเนี่ยคือเขาจะมีหม่าล่าข้น มาล่าใสแล้วก็จะมีซุปชาบูตัวนี้นะคะที่ไม่เผ็ดที่เป็นกระดูกหมูกระดูกไก่แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นซุปมะเขือเทศซึ่งก็จะไม่เผ็ดนะคะชิ้นหมูซิเนเนื้อของที่นี่นะคะเรงนี้เทอาไหร่ลูกเก่งมากเลยดูดีดูเหมือนก้อนหมูไม่เหมือนลูกชิ้นอแต่ว่านี่มเหมือนลูกชิ้นคือรสชาติหมูคือชัดเจนมากแล้วก็หอมหักเหมือนแบบอารมณ์สมุนไพรจีนนะคะอืออร่อย สำหรับคนที่ไม่เคยกินเนื้อแพะอยากให้มาลองกินร้านนี้เพราะว่าปกติเนื้อแพะบางที่มันจะฝาบมากอืแต่อันนี้โอเคแล้วก็ที่สำคัญคือแรดดีแรดดีมีกรบด้วยเหรออันนี้มะเขือย่างมะเขือย่างอุ๊ยจำได้เมื่อกี้นี่กวางโจใครเคยดูเทปกระชังกวางโจอันเก่าที่กระชังไปกินร้านสาราเป็นไม้อันนี้มะเขือย่างเหมือนปลาดอลลี่เลยนุ่มๆติดใจตั้งแต่ตอนนั้นเทปนั้นมีแต่คนถามกบก็แบบร้านอยู่ไหนซึ่งกำพิกัดไม่ได้ ค่ะต้องจัดเตรียมใช่ไหมคะสดๆเนาะปกติกระจังก็ไม่ทานอันนี้นะคะเผลือแต่ว่าอย่างที่บอกเคยกินตอนที่มันเป็นหม่าล่าที่วางจูอร่อยมากจังลองเลยอันนี้ไม่รู้จริงเหรนี่ยเกกินเปลือกแล้วเคยกินเปลือกเมื่อเขือมันจะเป็นเสียนจะรสชาติหม่าล่าเค็มข้นเหมือนกินขนมเลยลอกออกลอกออกนี่แล้วก็อุ๊ยตายแล้วชอบเนี่ยอร่อยค่ะ หอมมากแล้วกเขาอร่อยมากเห็นเจ้าของพูดไทยอย่างนี้นะคะจริงๆเป็นคนจีนแท้หมดเลยนะคือพูดไทยได้อะสละที ini, eline, <that> yeah, ่คือปกติเคยไปกินแต่กบที่ต่างประเทศนะคะนี่จะเป็นข้ากบนี่ขออนุญาตมือนะเพราะว่าเป็นคนชอบอืมอร่อยมากบอกว่ามันเหมือนเนื้อไก่แต่ว่ามันหอมหอมกว่าอมกว่า อร่อยเรากินหมูเลยแล้วกันนุ่มจึงได้กินหมูคำแรกอร่อยอร่อีอ่ะดีหมดเลยนะอารมณ์เหมือนไปกินซุกกี้ฮ่องกงที่ประเทศฮ่องกงอ่ะแล้วเขาจะใช้แบบกระดิบแบบพรีเมียมอ่ะสดละอืมนี่เรีนพรีเมียมเลยเคยโดนหลอกกินแล้วครั้งหนึ่งจำไปชั้งชีวิตเลยว่าโดนหลอกกินไงแม่เพื่อนอ่บอกว่าไก่ทอดกระเทียมลูก กิกิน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 อร่อยไหมได้ก็แบบไม่ได้รู้สึกว่าอร่อยมากแต่ก็ได้แล้วก็เพื่อนก็เดินกลับมาจากห้องน้ำค้าบุ้งกินกบด้วยเหรอกบอะไรวะก็นี่มึงกินอยู่กบร้อนกระเดียะแม่มึงบอกไก่ตอนนั้นแหละโวะเลยก็เลยกลัวไปเลยจ้าอร่อยหมูนุ่มมาก มาล่าเขาจีนมากๆาจีนมากร้อนแล้วแล้วก็เมนูเขาหลากหลายมากจากที่เขาบอกก็ที่สมองหมูเอวยกบเอวยไส้เป็ดเอวยกใครแสดงอาหารจีนนะคะหนูว่าคนจีนดูอยู่แล้วคิดถึงประเทศจีนยังไม่ได้กลับประเทศก็เรียนเชิญมาที่ร้านนึงมาล่านะคะอยู่ซอยโยตินพัฒนาปากกาเริ่มเบิร์นแล้วเริ่มปวดหัวจริเอาจริงอร่อยทุกอย่างเหมืออร่อยอร่อยจะได้น้องน้ำจิ้มน่าจะมีหลากหลายรสหน่อยไม่เราไปปรุงเองก็ได้พร้อมเอออยากลองกินน้ำจิ้มรสอื่นดูน้ำจิ้มชาบูก็มีดูน้ำจิ้มกันเดีกว่า ปปอ๋อนี่น่าจะเป็นน้ำจิ้มโหเยอะมากโอ้โหนี่จะไม่ออกมาไม่รู้เนี่ยน้ำจิ้มเยอะขนาดนี้เลยทุกคน อุ้มยมีน้ำมันงาด้วยอันที่เรากินเนี่ยน่าจะเป็นซอสถั่วลิสงแล้วก็ใส่ถั่วลิสงปั่นเขาเขียนว่าปุ่นกูก็หน้าเลิอยู่เลยถั่วลิสงปุ่นหรือว่าพี่เรียกผิดเองวะ <c oughs> อะน้ำมันหอยเอยอะไรเอยซอสง,งาก็มีนี่เขามีสูตรด้วยหนึ่งมาล่าน้ำจิ้มสูตรผสมออริจินอลอย่างนี้อ๋อแต่ว่าเราเป็นกระจังมาล่าเราเป็นสูตรของเรา คือใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะ้องคือพวกอาหารพวกเนี้ยเรามาหยิบเองได้เลยนะคะพวกเบคอนผัดเข็ดเข็มทองมีเนื้อไก่มาลามีอะไรต่างๆคุณเชียงเขอยากกินคุณเชียงอ๋อนี่ไงมาลาปิ้งย่างผักละรลูกชิ้นไม้ละสิบาทเนื้อสัตว์เครื่องในไม้ละห้าสิบถ้าย่างมะเขือลูกละห้าสิบก็คือพวกเนี้ยยี่สิบบาที๋ยวอาจารย์ไม่ยาวไม่ยาวนี่ห้าบาทหมดเลยเนื้อวัวก็ห้าบาทถูกมากเนื้อวัวห้าบาทลองเลยโคตรโคตรน่ารักอะ ส่วนส้อยอะ่ะคืออาหารเยอะมากค่ะมีทั้งซีฟู้ดเนื้อวัวเนื้อปลาเนื้อแพะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเนื้อกบเลือดหมูเครื่องในคือมีทุกอย่างแล้วก็ราคาดีมากสําหรับตรงนี้เขาจะมีราคาบอกนะคะว่าแต่ละถาดเนี่ยราคาเท่าไหร่เอาจริงถึงจะไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ตอะ่ะแต่ว่าก็จะว่าไม่แพงคุ้มมากเพราะเนี่ยเอาจริงเอ็นจอยกินกันมาแล้ว5บาท5้าบาทเราได้กินซุปหมาร่าจีนแบบถ้วยใหญ่ๆขนาดนี้ยร้อนถูกเอาจริง ร้านเขาก็แบบใหญ่โตหรูหราให้มัลกาย<ช>แบบของความเป็นจีนจริงๆเลยชิมนล้วชิมฟิลตัวเองก่อนลุนละเด้อ <c oughs> เป็นไงบ้าง <c oughs> ของเขาใช้ของ <c oughs> ดีนะจริงๆเลยอร่อยจริงเลยชิมไหมอร่อยจริงเลยอุ้ยเขาบอกว่าของของเขาใส่เต้าหู้ยีใส่น้ำมันงาใส่ซีอิ๊วเตเ้านี่ยวเฮ้ยไม่ได้ดลต้องบอกว่าอร่อย สมรูปก็บอกให้กินนิดเดียวเค็มๆกนิดเดียวเนี่ยให้มันหอมๆงาเค็มๆหน่อยหน่อยจะตายคือคุ้มเพราะว่าอย่างน้ำจิ้มอะไรเงี้ยเตักเองได้มะนาวก็ให้เป็นรูปลองกินดูดีถ้าเรากินแค่ไม้ละห้าบาทสิบไม้เงี้ยุกอย่างคุ้มมากห้าสิบบาทห้าสิบบาท คนใ,ใครเห็นด้วยนะว่าตากล้องในชาประจำแล้วกัจจังต้องลงโทษขั้นเด็ดขาดอย่างจริงจังแล้วสักทีฮะไม่พูดเล่นแล้วก็คอมเมนต์มานะคะเอาน่าจะหอมให้แก้มช้ำเลยจ<อ>้าช้าอีกอะ่ะว่าแล้วน่ไปตาล้องมาช้าโ <c oughs> ดนร้องขอได <c oughs> ้รอบโต๊ะให้ไหมวันนี้โดนรอบโต๊ะแน่เพชสเปิดชอบเปิดแมสรอซะดีๆมาเปิดแมสซี โดนแน่โดนแน่โดนแน่น,แนี่หนึ่งอาสาสมัครใช่ไหมสองสามสี่และน,นี้นะคะก็จะเป็นส่วนของไม้ไม้เมื่อกี้แหละทุกคนแต่ว่าเราเปลี่ยนไปเป็นปิ้งย่างแบบบาร์บีคิวก็คือไม่ต้มแบบเป็นสุกี้นะก็คือปิ้งย่างออกมาอย่านี้เลยจ้ากินได้เลยเนี่ยราดผงหม,ม่าล่าน่ากินนี่เป็นไงโคตรราดหมาล่าของฉัน <c oughs> <c oughs> ข้าวโพดอร่อยมากซิมซิมเหมือนกินขนมปังกันซิมมันโรยผงหมาล่ามีอะไรมาครอมบกล้องหนึ่งมากเนือก็เนือมีผัดไทยมีข่อะไร่างเงียรอังฟันฟอมกระเด็นนะนี่อันนี้คือของหวานนะคะเขาบอกว่ากินหมาล่าเสร็จต้องทานของหวานซึ่งอร่อยมากเมื่อกี้ว่าจะไม่รีวิวแล้วแต่ปรากฏว่ามัคือมันอร่อยมาก ชื่อวุ้นหนีมาทุกคนคือมันหอมงามมากแล้วมันเหมือนมีถั่วบดอะคือเคี้ยวแบบกรอบ,บกับวุ้นนุ่มๆอ่ะอร่อยมากก็จริงๆนะคะใครอยากมาที่ร้านหนึ่งมาล่าเนี่ยแนะนำให้มาลองเลยคือใครอยากกินแบบต้นตำแบบมาล่าจากเสฉวนนะ ตั้งแต่เรามาในเมืองไทยเนี่ยอันนี้คือได้ความเป็นจีนสุดก็คือใครไม่เคยทานที่จีนหรือว่าเคยทานที่จีนล้วคิดถึงรสชาติที่จีนนะก็แนะนําให้มาที่ร้านนี้เลยนะคะซึ่งอยู่ที่ซอยโยธินพัฒนานะคะเดี๋ยวแผนที่เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ทีหนึง่งไม่ว่าจะเป็นพวกสแกมโซเชียลมีเดียต่างๆของทาง,งร้านเดี๋ยวแปะไว้ให้ทีนึงทุกคนจะได้แบบมือเขอ้ามาศึกษาหรือว่ามาดูโปรโมชัน่นเพราะว่าเมื่อกี้คุยกับเจ้าของร้านก็คือเห็นจะจัดโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายแต่เราก็ไม่รู้ว่าคลิปเราะอะ,นะาะ,ะอาจ,จะอนะะอนะะแอร์เมื่ สถานที่ Google Map ไว้ตรง Description แล้วก็ต้องแคปชันนะคะจะได้ตามรอยกันมาได้นะคะก็จริงๆเดินทางง่ายมากคือโยทิมพัฒนาเนี่ยอยู่ตรงเยียบด่วนถนนเรียบด่วนนะแล้วมันก็จะมีห้างชิ c r ิพับ l ิกที่เป็นแบบของตกแต่งบ้านอะก่อนถึง CDC เรียบด่วนก็คือในซอย Chic r ิพับ l ิกตรงเข้ามานะคะร้านอยู่ซ้ายมือเลยหนึ่งมาล่าร้านใหญ่มากนะคะโอเควันนี้ก็ขอลากันไปก่อนเดี๋ยวไปกินขนมกันต่อนะคะแลลวทุกคนไปาหน่อย